เฮ้ก็พบกันอีกแล้วนะคะกับ dada นะคะ วันนี้เราจะทำสิบอันดับสกุชชี่ที่ชอบนะคะเริ่มจากอันดับที่สิบกันเลย อันดับที่สิบก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็น
แองจี้
โดนัทมีน่านะคะตำหนิโห
จัดการคนเร็วๆอย่างพวกแก
นี่นะคะ
พอถึงคราวจวนตัวกลัวตาย สั่งให้ทำอะไร
นี่นะคะสิบ
ก็ทำไปหมดทั้งนั้น
อันดับที่เก้าก็จะเป็นขวดนมนะคะ อันดับที่แปดก็จะเป็น อันนี้นะคะ จริงๆเราซื้อมาในนึกว่ามันสโลแต่มันติดถุงนิดหน่อยนี่ต้องมีกระตรงนี้โหดมาก อันต่อไปนะคะก็จะเป็น อันดับที่เจ็ดนะคะ ที่เจ็ดก็จะเป็นของแท้ค่ะ แอปเปิลของ แอล ดี นะคะ แรแล้วนะ
ใส่หรูเก่งนะเนี่ย
อู้แรมากแรละ เจ็ด อันดับที่หกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันดับที่ห้าอุเดธรรมะ อันดับที่สี่จัดเต็ม อันดับที่สี่
ทางนี้ค่ะหัวหน้า
อันดับที่สี่นี้เรารักมาก
หัวหน้าคะ
แปะไอ้ตรงนี้ อันดับที่สาม สามจ๋าเดี๋ยวมา อันดับที่สามก็จะเป็นขวดนมขวดนมเรามีเยอะนะ อันดับที่สอง ก็จะเป็นอันนี้ค่ะชมพู่ค่ะ และต่อมาก็จะเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ แพ็กเกจมัน โอเค แพ็กเกจเป็นนี้นะคะ Merry Christmas เลยเลย เลยเลยสกูชี่นะคะ โอเค แล้วให้ทายว่ามันเป็นรูปอะไร
กินเข้าไปไม่ดูสังขารเลย รอดมาได้กับบุญแล้วเนี่ย
คอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วย เออ ไม่ต้องคอมเมนต์บอก โอเค นี่ไง snowman เลยเลย อันดับที่หนึ่งของฉัน snowman นี่นะลายเส้นเห็นไหม
มันสั่น
เลยเลยอ่าสำหรับวันนี้ห้าอันดับสกุชชี่ที่ชอบ
ใส
เต็มไปด้วยดี
กินเยอะเกินไปน่ะ
สำหรับวันนี้ก็ไป bye bye ก่อนนะ bye bye
นายอะไรแกนั่นแหละ
บาย